Transformer กำเนิดเครื่องจักรกลอสูรภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่ 7 ของแฟรนไชส์เรื่องนี้แล้วศึกครั้งใหม่นี้ออโตบอทต้องเผชิญหน้ากับเทอร์คอน ไปดูกันครับว่าในภาคนี้มีใครกันบ้าง เริ่มที่ทีมวายร้ายเทอร์คอนนำทีมโดยยูนิคอนวายร้ายผู้กลืนกินดวงดาว มีสเคิร์ตเป็นนักรบที่มีฝีมือเหี้ยมโหด ร่วมด้วยแบทเทิลแท็บสมุนมือขวา และไนท์เบิร์ดมือสังหารบินได้ ส่วนทีมออโตบอทนำทีมโดยออปติมัสพรามผู้บัญชาการที่แข็งแกร่งและกล้าหาญบับเบิลบีพลทหารหน่วยสอดแนมขวัญใจของคนทั่วโลก มิราจเด็กเกรียนนักรบหน้าใหม่ขี้เล่นจำแลง แยกร่างได้อาซีสาวสวยมอเตอร์ไซค์ซิ่งที่คล่องแคล่วว่องไว และวิวแจ็คเด็กเนิร์ดช่างยนต์นักประดิษฐ์ซึ่งภาคนี้ทีมออโตบอทนั้นต้องผนึกกำลังกับทีมแม็กซิมอลหุ่นยนต์ Transformers ฝ่ายสัตว์ที่นำทีมโดยออปติมัสไพรมอลกอริลลาร่างยักษ์พละกำลังมหาศาลซีทอเสือชีต้าที่จู่โจมศัตรูได้อย่างรวดเร็วไอเรเซอร์นกอินทรีที่สอดแนมทางอากาศ และพ่นไฟมหาประลัย และไรน็อกแรดยักษ์บ้าระห่ำจอมพลัง จะผนึกกำลังหรือล่มสลายไปติดตามชมกันให้ได้นะครับ ใน Transformer กำเนิดจักรกลอสูร